เหนื่อยแค่ไหนก็จงอย่าถอยให้ท่องเอาไว้แม้วันที่ฟ้าไม่เป็นใจยังมีพรุ่งนี้ให้เดินต่อ
ส่งงานนะครับผมวันนี้
หนักเท่าไรถ้าหากเมื่อใดที่รู้สึกท้อก็จงลุกเดินสู้ต่อถึงแม้ว่าจะไม่เหลือใคร
Isuzu 3,000 นะครับ ก็ เป็นเทอร์โบ F55 นะครับ เปลี่ยนเทอร์โบมาแล้วนะครับก็จัดการท่อสูตรลงหน้าเพลาแล้ว
จะ
เลท304แท้ทั้งลำนะครับคอสูบรถการรอรอบนะครับผม เชื่อมเติมลวดทุกจุดตามทุกรอยเชื่อมที่สำคัญนะครับผม อันนี้ก็ลงเกียร์ฝากด้วยนะครับ นี้ลงหน้าเพลานะครับเลท304แท้อย่างหนานะครับ ก็หูยึดครบทุกจุดนะครับไม่ติดไม่เขกแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับนี่แปลงเป็นปั๊มสายเรียบร้อยนะครับ